1-1กับสตรีมเมอร์สาวสายไฮไลท์โคตรน่ารักอะคนเนี้ย
เฮ้ยคนดูโดดปัดนะเซียนได้ไหมโดดปัดไม่สับปืนไม่เปิดไกลโดดปัดอะรู้อยู่หรอก ใส่ก่อนเลย
เกมนี้ผมจะเล่นแค่ Desert นะครับคนดูผมเห็นพี่เขาเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ จังหวะนี้ผมพันยาเสร็จแล้วนะครับ หลังจากโดนพี่เมย์เนี่ยยิงหัวไปนะแล้วผมก็โยกขวาออกมายังไม่โดนนะครับ แล้วปาดซ้ายจังหวะนี้เม็ดเดียวโอ้ยกินเต็มครับ
อุ้ย มาดูเมื่อกี้โดนหัวเต็มเต็ม เมื่อกี้โดนหัวเต็มเต็มนี่แหละมันชอบเป็นอย่างนี้ไง คือแบบ GM ไม่เข้าข้างพี่ GM ไม่เข้าข้างพี่ คือแบบโดนหัวเต็มเต็มอ่ะไม่ตายบักเฉยเลย
หลังจากเกมแรกที่พี่เมย์บอกว่ายิงหัวผมไม่ตายนะครับ ก็แหมพี่เมย์ก็ผมลูกรัก GM ครับ จังหวะนี้ผมก็ได้โยกขวามานะครับ แล้วตั้ง ice wall ไปก่อนยังไม่เจอดันหาพี่เมย์แล้วครับโยกซ้ายยังไม่เจออะไรเหมือนกันโยกขวาหนึ่งทีจังหวะนี้เหมือนได้วัดแต่ก็ยังตั้ง ice wall ปิดกันไปก่อนกระโดดโยกขวาพี่เมย์บอกว่าให้ปาดล้วนนะครับแล้วยับจุบจังหวะนี้โหเก็บงานคมๆ นี่พี่เมย์ครับไม่เอาไม่เอาไม่กรีดร้องครับผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ แล้วตัดภาพมาจังหวะนี้ผมเปิดเอล็อกดันหาตั้ง ice wall โยกขวานะครับยังไม่เจออะไรแล้วโยกซ้ายหนึ่งทีแล้วปาดมันยังโดนขาอยู่โยกซ้ายอีกเม็ดหนึ่งโอ้โหเต็มหัวครับแดงเถือก
โอ้เขาถนัด Desert หรอ เห็นเล่นแต่ Desert เลย ไม่เขาจะเอาเม็ดเดียว stream ตอนเย็นนะพี่งงน้องพิมพ์อะไร กูตายแล้วเนี่ยคนดู ไม่อ่านเม้นละ ว้าวคนดูได้หัวหนึ่งแล้ว ได้หัวหนึ่งแล้ว มา นี่แหละถ้าไม่อ่านเม้นก็จะได้หัวหนึ่ง 3-1แล้ว 3-1
ได้คือพี่เมย์จะตึงใส่ผมเลยป่ะงั้นหลังจากนี้ผมขออนุญาตเมมนะผมจะไม่พูดจาอะไรสักคำแล้วผมขออนุญาตตึงเลยโอ้โหโดนเปิดหมวกพันยาก่อนพันยาก่อนพูดยังไม่ทันขาดคำเลยโดนเปิดหัวซะละโอ้โหพี่เมย์นี่คมจริงนะคนดูผมบอกเลย มาคนดูต่อจากนี้ผมขออนุญาตเอาจริงไม่พูดไม่จาอะไรกับใครนะ โยกซ้ายยังไม่โดนโยกซ้ายหนึ่งทีเม็ดเดียว
อุ้ย คนดู โดนแล้ว นั่นเมื่อกี้เนี่ยโดนหัวเขาเต็มๆแต่เขาไม่ตาย เศร้าอ่ะเมเศร้าแน่เลย คนนี้ใครอ่ะเซียนเกมซิ่งปะเย่ น้องเซียนสุดหล่อ น้องเซียนสุดหล่อตัวตึงอะเนี่ยนี่คนตึงน่ะตัวตึง อู้โดนหัวคนดู นี่ไงผมเก็บไปอีกหนึ่งไงคนดู
ได้เกมเมื่อกี้ที่ผมตายนะคนดูไม่ใช่อะไรหรอกคือพี่เมย์เขาชมผมไงชมผมหล่ออย่างงู้นอย่างนี้ผมก็มีเขินไงแบบเล่นไม่ค่อยออกครับเวลาสาวชมมันเขินแต่เกมนี้แหละผมเอาจริงนะจังหวะนี้ตั้งวอลมาโยกซ้ายยังไม่โดนโยกขวาจังหวะนี้เม็ดเดียวอีกแล้วครับท่านผู้ชม ฮะเสียงอะไรอะครับพี่เมย์ไม่เอาอย่างนี้ดิพี่เดี๋ยวผมเล่นไม่ได้ใจคอไม่ดีนะถ้าพี่ทำเสียงอย่างเงี้ยก็มาต่อเลยนะครับจังหวะนี้ผมก็ตันมาหาพี่เมย์แล้วเหมือนจะพี่เมย์ไม่มี ice wall นะผมก็ได้ให้ ice wall พี่เมย์ไปผมก็ต้องเล่นแบบ no ice wall นะครับไม่รู้ว่าผมจะยิงได้ไหมไปดูกันสะบัดหน้าจอไปก่อนครับโยกซ้ายสะบัดหน้าจอโยกซ้ายหนึ่งทียังไม่เจอ วิ่งสะบัดหน้าจอสะบัดหน้าจอออกขวายังโดนตัวอยู่โอ้โหไม่มี ice wall นี่แบบเสียวแตกจัดเลยพี่เมย์ก็ยิงคมนั้นออกขวาวิ่งมา no ice wall โยกขวาหนึ่งทีออกขวาแล้วเม็ดเดียวนะครับยังเอาไปได้
ลืมซื้อวอมา มัวแต่พูดอ่ะลืมซื้อวอ ขอหน่อยครับ อุ้ย เอา โอ้ยังโดนนะ คนดู ตายวอแล้วยังโดนอ่ะ ตายวอยังแล้วยังโดน เศร้าอ่ะ
ดูเอาว่ะคนดูขนาดตายยังน่ารักอ่ะแต่พี่เมย์ไม่ต้องเศร้านะครับเพราะว่าฉายาผมเนี่ยเซียนทะลุทะลวงครับผม ก็จังหวะนี้ก็โยกไอวอลมาทางนั้นขวาปาดไม่โดนโยกซ้ายหนึ่งทีโดนตัวไป67แล้วปาดขวาโอ้โหจังหวะนี้คมๆเลยครับ
เอ้ย กระตุก กระตุกอีกคนดู กระตุกอีกแล้ว
โอโอนะครับพี่เมย์ไม่เป็นไรนะครับคอมกระตุกก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมขอแบบปิดสกอร์เร็วๆแล้วกันพี่เมย์จะได้ไปพักคอมด้วยผมก็โยกซ้ายมานะคนดูผมอยากปิดสกอร์แล้วก็กระโดดยัดขวามาโอ้โหเม็ดเดียวเลย
โอ้ยโดน28อ่ะคนดู อ๋อ โอ้ช่องเล็กๆเขายังโดนอ่ะคิดดู ตึงเกินผู้ชายคนนี้